มาอัปเดตรถที่หน้าร้านนะครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมครับ วันนี้มาอัปเดตที่หน้าร้านครับ เริ่มต้นที่คันแรกเลย L4508 คูโบต้านะครับผมคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง เห็น FC ถามหาเยอะครับ มาแล้วครับมาแล้วมันจะมีตัว L4508 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ก็คลอดอีกหนึ่งคันนะครับ L4508 ในราคาพิเศษครับ จากปกติ 199,000 บาท วันนี้เราไม่ขายครับ เราขายเพียง 169,000 บาท อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับผม ซึ่งเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับคันนี้ขนาด8เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับขนาด4,000แรงม้าครับคันนี้ก็เก็บรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับคันนี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรคูโบต้า L4508 ครับฟังไม่ผิดครับราคานี้ 169,000 บาทราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรดูรถได้ที่สาขาหนึ่งครับบ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ซึ่งห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรครับผมที่นี่ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสภาพยางสวยๆเลยPTO ใช้งานได้ปกติครับนี้สภาพยางหน้ายางหลังสวยๆเลยพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผมดูว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริง ที่สาขาหนึ่งที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมที่นี่ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านพี่น้องท่านใดกำลังมองหาสำหรับคันนี้เครื่องไม่ไอครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดกำลังมองหารถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร6ล้อ10ล้อไว้ใช้งานนะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับหนึ่งตัวเลือก ในการหารถไปใช้งานครับพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับผมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับผมสำหรับลูกค้ามาหารถไถนารถเกี่ยวข้าวแล้วก็อีกหนึ่งคันครับคันนี้จะเป็นในส่วนของรถไถยูโรนะครับยูโร90แรงนะครับ FT 90 Turbo นะครับนี้ขนาด90แรงม้าเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับมาพร้อมกับเอกสารอินวอยนะครับคันนี้จัดราคาพิเศษให้เหมือนเดิมครับจากปกติ 239,000 บาทเราไม่ขายครับ วันนี้เราขายเพียง 199,000 บาท ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับผมเป็นขนาด 90 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบครับตัวนี้เป็นรถสองเพลาใหญ่ในราคาย่อมเยาครับ ราคานี้ ถือว่าสุดพิเศษเลยนะครับถือว่าสุดพิเศษเลยถ้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ199,000 บาทอุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ผานหลังเป็นผาน เป็นผานของ ตัวนี้เป็นของประโยชน์แท็กเตอร์นะครับสภาพสวยๆเลย อุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง ราคานี้ส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับสามารถดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่ง เช่นเดิมเช่นเคยครับสีสันเดิมๆนะตัวนี้ สีสันเดิมๆเลย ครับ ยูโรแท็ก90แรงเทอร์โบ สำหรับท่านที่กำลังมองหารถไถใหญ่ในราคาเบาๆราคาย่อมเยา ไปไว้ใช้งานนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ สำหรับเจ้ายูโรแท็ก FT90 ครับ นี่ไงสภาพผานสวยๆเลย PTO หลังใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ รถเพิ่งมาถึงครับยังไม่ทันได้ล้างนะครับ เอาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับผม สำหรับท่านใดกำลังมองหารถไว้ใช้งาน ฝากไว้อีกหนึ่งตัวเลือกครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดครับผม สำหรับ FC หรือว่าพ่อพี่น้องท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านที่จะเข้ามาดูรถนะครับผม แล้วก็สำหรับทุกท่านที่ เขาติดตามมาตลอดนะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถัดมาจะเป็นยูโรเหมือนกันอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็เป็นยูโร55แรงนะครับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผานหลังโรตารี่อุปกรณ์3ชิ้นเลย แถมอุปกรณ์3ชิ้นแล้วก็ของแถม5รายการ ยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ เบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังข้าวสารไอ้ไม่ใช่เต็นท์2อันนะครับ น้ำเปล่า10แพ็คแล้วก็ ผลไม้อีก1กระสอบตามฤดูกาลนะครับเบอร์โทร 0803839789 084 048 3799 ทางร้านเราก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ยินดีรับสายทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณทุกการกดไลค์ครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมา และตลอดไปครับขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับผมที่นี่ก็จัดจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสอง รถเกี่ยวรถข้าวมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด แล้วก็ในส่วนของ อะไรแทรกเตอร์มือสอง ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับผม ที่ไหนไม่มีลองถามลองโทรมาถามเราดูสิครับ 0803839789 0840483799 ซื้อง่ายขายคล่องต้องพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สำหรับท่านใดกำลังมองหา แทรกเตอร์รถเกี่ยวแบ็คโฮ6ล้อ6ล้อดัม10ล้อ รถเทรลเลอร์ขนรถเกี่ยวข้าว หรือว่าจะเป็นในส่วนของ อะไรนะครับอะไรของรถแทรกเตอร์หรือว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่รถ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับคูโบต้า ครับก็พอมีให้บริการนะครับผม อาจจะไม่เยอะครับแต่ว่าก็ พยายามจะค้นหาให้ ดีที่สุดครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับลูกค้าเจ้าประจำนะครับทุกคนทุกท่าน ที่ ยังคงเหนียวแน่นนะครับยังคงเหนียวแน่นยังคง อุดหนุนแล้วก็ยังคงติดตาม ผลงานด้วยดีเสมอมาและ ตลอดไปขอบพระคุณจากแกทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ